จุดเริ่มต้นของคำว่าดีลลับจุดเริ่มต้นเนี่ยนะฮะคือท่านผู้ชมต้องเรียนนะว่าเวลาท่านผู้ชมดู Top News นะครับหลายคนก็บอกว่าเต้าข่าวมั่งแหละไม่มีข้อมูลพยานเราก็ได้ให้ไปดูว่าจุดเริ่มต้นของการพูดถึงดีลลับจริงๆเนี่ยมันมาจากพี่ดนัยใครบ้างที่เป็นคนไปเจอไปพูดไปคุยและมีดีลกันอย่างไร
ด้วยความเคารพ ผมคิดว่าประชาชนคนไทยที่หย่อนบัตรเลือกตั้งมีสิทธิ์ที่จะรู้ประชุมดีลเดิมต้องล้มดีลใหม่ไม่มีก้าวไกลถึงกลับบ้านได้ ผมพูดได้แค่นี้นะ ไม่ได้ขัดใครก็หนุนให้บ้านเมืองสงบ
ชมครับเรื่องของดีลลับเนี่ยนะฮะมันมายังไงหลายคนก็ตั้งคำถามเพราะเราไปอินกับสถานการณ์ข่าวสารที่มันเกิดขึ้นนะครับหลายคนก็บอกว่าเกิดดีลลับแล้วเกิดตรงนั้นตรงนี้อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นนี้มันมาอย่างไรผมก็พยายามจะไปย้อนข่าวเก่านะครับก็ได้เห็นว่าเออมันมีสื่อนะมีพี่สื่ออาวุโสบางท่านนะครับมีการจัดรายการอย่างเช่นคุณดนัยนะฮะคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์นะครับจากเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ที่ออกอากาศที่ช่องเก้าอันนี้ออกอากาศไปเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบสี่ ตรงกับวันไหนคุณม้วย
เอ่อวันพุธ
นะ วันศุกร์วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ตรงกับวันพุธ
ค่ะ
ปล่อยข่าวไม่ใช่ปล่อยข่าวขออภัยจัดรายการนะฮะและมีการพูดถึงเรื่องของดีลลับที่เกาะลังกาวี
อืม
มาแบบนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับเราก็ไปย้อนดูอ๋อเออพี่ดนัยพูดแล้วก็มีให้หินหลายเรื่องนะฮะหินข่าวเรื่องหนึ่งก็บอกว่าพี่ดนัยได้เห็นตั๋วเครื่องบิน
บางประการจากทางฝั่งมาเลเซีย
มีคนบินไปลงหาดใหญ่
ใครก็ไม่ทราบเข้าหลีเป๊ะหลีเป๊ะไป
จากหาดใหญ่เสร็จปุ๊บจะไปต่อที่ลังกาวี
ไอ้ปีนังจากปีนังก็ไปที่ลังกาวี
ตนได้เห็นเอกสารบางประการจากฝั่งมาเลเซียด้วย
ดาหน้าคนออกมาดาหมาแก่
โอ้โห ใครเนี่ยไม่ทราบเข้าทางหลีเป๊ะหลีเป๊ะไปปีนังเรื่องต่างๆเป็นโอ้โหนี่
พอละ
อยากเห็นเหมือนกัน
เออ
อยากเห็นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังพี่ดนัยดูก่อนนะฮะอ่ะเชิญ
อยากเห็น
ว่ากันที่จริงนะ
ครับ
ว่ากันที่จริงนะ ว่ากันที่จริงนะ ผมได้เห็นตั๋วเครื่องบินใครที่บินไปที่หาดใหญ่แล้วก็ต่อไปที่ลังกาวี ผมได้เห็น เอกสารบางประการจากทางฝั่งมาเลเซียใครก็ไม่ทราบเข้าหลีเป๊ะหลีเป๊ะไปไอ้ปีนังจากปีนังก็ไปที่ลังกาวีเอาไว้เถอะเอาไว้เถอะผมก็เชื่อว่าถ้าผมเปิดข้อมูล ดาหน้าคนออกมาดาหมาแก่เป็นแถวก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ว่าอะไรนี่อยากรู้ไหมใครไปเจอกันที่ลังกาวี พอละ พักสักครู่ในช่วงหน้าเรา
แหม
อืม
เดี๋ยวนะอันนี้วันวันเท่าไหร่วันพุธใช่ไหม
ใช้วันพุธ พุธค่ะ
วันพุธนะฮะยี่สิบสี่วันพุธพุธพฤหัสนะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า สามสิบ โหเจ็ดวันแล้วนะ
อืม
โหพี่ดนัย เรียนด้วยความเคารพอยากเห็นจริงๆโชว์หน่อยได้ไหม
อยากเห็นว่าแบบตั๋วอะไรยังไงเออใช่ เพราะว่าแล้วมันเป็นช่วง
อยากรู้ชื่อใครนะฮะ
ช่วงจังหวะเดียวกันก็คุณอุ๊งอิ๊งก็บินไปหาคุณพ่อที่สิงคโปร์ไง
อืม
แล้วก็มาที่ประเด็นเรื่องลังกาวี
ถ้าคุณอนุทินเนี่ยคุณอนุทินมีเครื่องบินตัวเองไม่น่าจะต้องซื้อตั๋วเครื่องบินนะ
ค่ะ
ไม่น่าใช่นะใครนะตั๋วเครื่องบินใครอยากเห็นนะฮะโอ้โห เอกสารบางประการจากฝั่งมาเลเซียด้วยบางคนไปลงมาเลเซียแล้วก็ข้ามมาที่หลีเป๊ะจากหลีเป๊ะไปปีนังฮะจากปีนังไปลังกาวีด้วยเหมือนกัน
อืม ปีนังไปลังกาวี
โอ้โหนี่อยากเห็นจริงๆนะฮะ เนี่ย
จะได้รู้ว่าดีลลับที่ว่านี่คือใคร
นี่เราเราเราถึงได้เห็นว่าจุดเริ่มต้นของคำว่าดีลลับจุดเริ่มต้นเนี่ยนะฮะคือท่านผู้ชมต้องเรียนนะว่าเวลาท่านผู้ชมดูท็อปนิวส์นะครับ หลายคนก็บอกว่าโอ้โหเต้าข่าวมั่งแหละไม่มีข้อมูลพยานเราก็ได้ให้ไปดูว่าจุดเริ่มต้นของการพูดถึงดีลลับจริงๆเนี่ยมันมาจากพี่ดนัย
ค่ะ
พี่ดนัยก็พูดถึงเอกสารพูดถึงหลักฐานเรื่องต่างๆนานาด้วยเนี่ยนะฮะ นะเราก็อยากดูเหมือนกัน <laughs> อยากรอดูว่าเออข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นอย่างไรและใครบ้างที่เป็นคนไปเจอไปพูดไปคุยและมีดีลกันอย่างไรนะฮะเรื่องนี้ถึงขนาดว่าคุณชูวิทย์จอมแฉนะฮะหยิบเรื่องนี้แล้วก็ไปขยายผลต่อเลยนะคุณม้วย
ค่ะคือใน Facebook เมื่อวานนี้ก็คือฮาเหมือนกัน เพราะว่าคุณชูวิทย์เนี่ยโพสต์เรื่องของดีลลับลังกาวี
อืม
เขาก็บอกแบบอธิบายแบบนี้ว่าเอาจริงๆนะ มันไกลจากไทยแค่ สี่ กิโลเมตร และใกล้สิงคโปร์ คือ keyword ตรงนี้อันนี้ก็น่าสนใจ เพราะคุณอุ๊งอิ๊งก็ไปสิงคโปร์พอดีนะคะ บอกว่าที่เกาะลังกาวีเนี่ยประเทศมาเลเซียมีการประชุมลับดีลพิเศษ มีการหนุนให้ก้าวไกลเนี่ยเป็นฝ่ายค้าน และให้เพื่อไทยถอยไปเป็นรัฐบาลร่วมกับภูมิใจไทย พลังประชารัฐประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา ด้วยความเคารพ ผมคิดว่าประชาชนคนไทยที่หย่อนบัตรเลือกตั้งมีสิทธิ์ที่จะรู้ประชุม ดีลเดิมต้องล้ม ดีลใหม่ไม่มีก้าวไกลถึงกลับบ้านได้ แต่เนี่ยมันจะเป็นวิธีฝืนธรรมชาติ คุณชูวิทย์ก็บอกว่าผมพูดได้แค่นี้นะ ไม่ได้ขัดใครก็หนุนให้บ้านเมืองสงบ อย่ามาบอกว่าผมปั่นนะ บาปกรรมตายเลย
โอ้โห
แต่คุณชูวิทย์คุณชูวิทย์ปั่นแล้ว
ดูนี่นี่นะเขาบอกใกล้ๆนิดเดียวเอง่
มีแผนที่ใช
เนี่ยนะลังกาวีกับสตูลมาใกล้นิดเดียวตรงนั้นก็ปาลิตนะก็มาเลเซียนะฮะลังกาวีก็อยู่ตรงนี้เองโอ้โหอีกหน่อยก็สิงคโปร์แล้ว
ใกล้ไทย เออ ค่ะ นี่ไง ไกลจากไทยแค่
นี่
สี่ กิโล แล้วก็ใกล้สิงคโปร์ด้วย
โอ้โหนี่นะฮะร้ายจริงๆนะฮะถ้าไม่มีหินนี่คุณชูวิทย์ไม่เปิดแน่นอนวันนี้คุณชูวิทย์แง้มมาแล้วก็ต้องรอติดตามแต่คุณทักษิณออกมาปฏิเสธนะคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งนะพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ดาหน้ากันออกมาว่าปฏิเสธไม่มีไม่มีไม่มี
ดีลลับลังกาวี ค่ะ ใช่ จะมีอะไรเออ
ไม่มีการพูดคุยโจทย์ใหญ่ของเราวันนี้คือเราต้องสนับสนุนเคารพมติ เอ็ม โอ ยู เราต้องสนับสนุนพรรคก้าวไกลให้เขาได้เป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลนี่คือเสียงอันหนักแน่นเนี่ยนะฮะคุณทักษิณเมื่อวานนี้ก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่มีดีลงดีลับอะไรไม่มีหรอกไม่มีจะกงจะกลับบ้านอะไรไม่มีนะฮะแต่ที่สุดวันนี้นะที่เพจแคร์คิดเคลื่อนไทยนะฮะคุณทักษิณบอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้ว ขอพักแป๊บหนึ่ง
อ้าว
นะฮะขอพักแป๊บหนึ่งไม่ได้หายไปไหนนะเดี๋ยวมาใหม่ขอพักแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าไปซะแล้ว
ค่ะ อืม เน็ตยังแรง โทรศัพท์ยังถือไม่ต้องห่วงนะ
อืม
ไม่หายไปไหน เดี๋ยวมาใหม่แน่ เพิ่งจะมาไปเมื่อวีคที่แล้วเอง
อ่า ใช่มาครั้งเดียว
แล้ววีคนี้ไม่มาแล้ว ขอพักก่อน
ตอนนั้นบอกว่าเดี๋ยวใกล้เลือกตั้งเดี๋ยวขอพักก่อนนะฮะพอผลการเลือกตั้งเสร็จปุ๊บแล้วมาถอดบทเรียนแล้วก็มาด่าเนี่ยนะเจอด้อมส้มหรือว่าเจอกระบวนการเขาเรียกว่าอะไรนะไอ
ใช่หลังเลือกตั้งกลับมา ค่ะ อืม ไอ โอ
ไอโอ นะฮะสีส้มเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ฟาดงวงฟาดงานกันไปนิดนึงแล้วก็มาถอดบทเรียนของพรรคเพื่อไทยเองนะฮะที่สุดแล้ววันนี้หยุดแล้วไม่ขยับไปดีกว่าเพ่นแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ